เพราะฉะนั้นจงพาให้กัน <coughs> สร้างคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจใจจะได้มีที่ยึดที่เกาะวันนี้ได้พูดถึงเรื่องราคะตัณหา ถึงผู้ที่ ถึงเรื่องของท่านผู้บำเพ็ญมา เวลาธรรมดาความราคะตัณหามันก็มากยิ่งเสริมเท่าไหร่ยิ่งมากความโลภก็มากความโกรธก็มากเมื่อชำระลงไปโดยลำดับลำดาแล้วสิ่งเหล่านี้จะเบาลงทุกข์ก็ต้องเบาไปตามๆกันเพราะทุกข์ขึ้นเพราะทุกข์เกิดขึ้นเพราะราคะตัณหารุนแรงความ ละความโลภเกิดขึ้นเพราะ ความอยากได้รุนแรงเป็นทุกข์เผาเราความโกรธเกิดขึ้นเป็นไฟเผาเรา ทีนี้เมื่อเวลาชำระสิ่งเหล่านี้ลงไปได้โดยลำดับลำดาความทุกข์ก็ลดลงไปลดลงไปพอ ชำระสิ่งเหล่านี้หรือฟาดให้ขาดสะบั้นออกไปจากใจไม่มีอะไรเหลือราคะเพียงเท่านั้นแหละ สิ้นลงไปจากใจแล้วความโลภหายหน้าไปหมด ราคะตัณหาความดีดความดิ้นตามหญิงตามชายและ สั่งสมอารมณ์อยู่ตลอดเวลาหายหน้าไปหมดความโกรธจะมาจากไหน ความทุกข์ก็ไม่มีนี่แหละจึงออกจากเรื่องราคะตัณหาเป็นตัวสำคัญมากทีเดียว <coughs> อย่าได้ส่งเสริมมันจนเกินเนื้อเกินตัว ให้ส่งเสริมอรรถธรรมเข้าเฉพาะที่กล่าวมาสักครู่นี้ว่าผัวเดียวเมียเดียวนี้พอดี เหมาะกับธรรมของพระพุทธเจ้าที่ทรงสอนไว้เรียบร้อยแล้วเราปฏิบัติมีขอบเขตตามศีลธรรมข้อนี้ผัวเมียจะไม่ได้ทะเลาะกันถึงเรื่องราคะตัณหาหากจะมีบ้างก็ เล็กๆน้อยๆส่วนเกี่ยวกับเครื่องภายนอกแต่ตัวนี้สำคัญมากนะกระเทือนใจมากทีเดียว เรื่องราคะตัณหาระหว่างสามีภรรยา มีความไม่ซื่อสัตย์สุจริตต่อกันทำลายจิตใจกันนี้ มีความทุกข์มากที่สุดแล้วบาปก็มากซะด้วยนะแล้วกล่าวถึงเรื่องว่าตกนรกก็เพราะตัวเหล่านี้แหละมันรุนแรงตกนรกท่านกล่าวไว้ในธรรม พระพุทธเจ้าทรงแสดงเองผิดไปที่ไหนโลกวิโถ ว่าสัตว์นรกนี้เต็มไปตลอดเวลาแล้วพวกเรายังเก่งกว่าศาสดาอยู่หรือว่านรกไม่มี บาปไม่มีแล้วยังจะสร้างตั้งแต่ความชั่วช้าลามกอันเป็นตัวบาปโดยตรงนั้นอยู่เรื่อยๆไปเหลือให้ถามตัวเองทุกคนทุกคนศาสนาท่านสอนเพื่อให้ถามตัวของเรา อย่าไปถามแต่คนนั้นคนนี้ไปตำหนิติเตียนคนนั้นไม่ดีอย่างนั้นคนนี้ไม่ดีอย่างนั้นนั่นไม่ใช่ศาสนาเรื่องของกิเลส ไปเห็นตั้งแต่ภายนอกอย่างเดียว ตำหนิติเตียนคนอื่นได้ง่ายที่สุดเลย ส่วนที่จะ เอาธรรมเอาสติสตังย้อนเข้ามาดูตัวของเราเวลานี้เราบกพร่องตรงไหนไม่ดีตรงไหนตำหนิตรงไหนควรตำหนิตรงไหนแก้ไขตรงนั้นอย่างนี้ไม่ค่อยมีโลกจึงหาคนดีไม่ค่อยได้นะเราให้ย้อนเข้ามาอย่างนี้อย่าไปตำหนิติฉินนินทาคนอื่นยิ่งกว่าการดูตัวเอง ให้ดูตัวเองนี่เป็นของสำคัญนี่แหละท่านว่าธรรมสอนเราที่นี่ ก่อนอื่นนะ เราจะมีความสงบร่มเย็นนี่แหละพวกนรกเราอยากกล้าหาญนะพระพุทธเจ้าตรัสรู้มากี่พระองค์มาประกาศให้โลกทราบมาโดยลำดับมากี่กับกี่กันแล้วนรกมาเบื้องต้นของนรกมีมาแต่เมื่อไหร่ไม่ปรากฏเบื้องต้น เบื้องปลายของนรกก็ไม่ปรากฏเพราะมีมาตั้งกับตั้งกันแต่การไหนๆยังจะมีตลอดไปอีกเพราะสัตว์โลกทำกรรมตลอดไป ทั้งกรรมดีกรรมชั่วสวรรค์พรหมโลกนิพพานก็เหมือนกัน <coughs> พวกเปรตพวกผีมีเต็มท้องฟ้ามหาสมุทรทั่วแดนโลกธาตุเพราะอำนาจแห่งเกิดขึ้นจากการทำความชั่วช้าละมกแล้วจะลบล้างได้อย่างไงว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีเมื่อสัตว์โลกยังทำความชั่วช้าละมกอันเป็นสายทางแห่งความเป็นเปรตเป็นผีเป็นสายทางนรกอเวจีอยู่อย่างนี้แล้วจะให้สิ่งเหล่านี้สูญหายไปไหน ก็เราเป็นผู้ก่อตั้งเองทำเองทำเองแล้วสวรรค์พรหมโลกนิพพานก็เหมือนกันผู้สร้างคุณงามความดีมีอยู่มีอยู่ผู้ไปสวรรค์พรหมโลกนิพพานจึงมีอยู่เช่นเดียวกันเป็นแต่เพียงว่ามีน้อยกว่าแดนของสัตว์ที่ไปดูนรกท่านกล่าวไว้ในธรรม ที่พระอานนท์ทูลถามว่า สัตว์โลกที่ไปสวรรค์กับตกนรกทางไหนมากกว่ากันพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงยกโคตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นข้อเปรียบเทียบ โคตัวหนึ่งมีขนมากเท่าไหร่อานนท์ แล้วมีเขากี่เขามีขนกี่ขน โคตัวหนึ่งมีขนเต็มตัวของมัน ส่วนเขามีเพียงสองเขาเท่านั้นนั่นละอานนท์สัตว์โลกผู้จะไป สวรรค์พรหมโลกไปในทางที่ดีนั้นเท่ากับเขาโคเท่านั้น นอกนั้นเป็นขนโคคือตกนรกกันทั้งนั้นฟังสิ โคตัวหนึ่งมีขนมากขนาดไหน นั่นแหละสัตว์โลกตกนรกมีจำนวนมากเท่ากับขนโค ผู้จะไปสวรรค์นิพพานมีเท่ากับขนโค นี่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ แล้วก็มาวัดดูความอยากความทะเยอทะยานของเราสิ หัวใจดวงใดซึ่งเท่ากับขนโคแต่ละขนละขนนั่นน่ะ มันมีขนโค ขนไหนหัวใจดวงใดที่ไม่สร้างบาปสร้างกรรมมันสนุกสนานสร้างแต่บาปแต่กรรมด้วยความลืมเนื้อลืมตัว ไม่มีความสะทกสะท้านต่อบาปต่อกรรมทั้งหลายทำด้วยความพอใจเวลาตายแล้วก็จมนรกนรกก็ขนโคคือหัวใจของเราแต่ละหัวใจนั่นแหละเที่ยว กับขนโคตัวหนึ่ง ตัวของเราเองนี่เท่านี้จิตอวินจิตของเรากระแสจิตของเราที่มันคิดทางความชั่วช้าลามกนั้นมันมากขนาดไหนวันหนึ่งวันหนึ่งจะคิดทางคุณงามความดีมีน้อยมากน้อยมากเพราะฉะนั้นจึงไปสู่ทางที่ดีมีน้อยไปทางความชั่วมีมาก นี่เราทำท่านสอนว่าอย่างนี้เป็นศาสดาองค์เอกเป็นสวากขาธรรมตรัสไว้ชอบทุกแง่ทุกมุมแล้ว เราอย่าให้กิเลสเข้ามาโจมตีหูหนวกตาบอดทั้งศาสนาคือความสว่างกระจ่างแจ้งสอนเราอยู่ทุกวี่ทุกวัน ให้เราฟังเสียงศาสนาให้เราลืมตาดูอรรถดูธรรมบ้างอย่าลืมตา วิ่งไปตามกิเลสลับหูลับตาวิ่งไปตามกิเลสถ่ายเดียวตกนรกเรานะจะเป็นผู้ตก ไอ้เรื่องที่ว่าบาปบุญนรกสวรรค์ไม่มีนั่นเป็นเรื่องของกิเลส หลอกเรา 100% เลยพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์สอนเรื่องบาปบุญนรกสวรรค์ทั้งนั้นเพราะเป็นของมีอยู่ดั้งเดิม ถ้าเราเป็นลูกศิษย์ตถาคตก็ให้พากันอุตสาห์พยายามแก้ไขดัดแปลงตนเองอย่าฟุ้งเฟ้อเหิมเกินเนื้อเกินตัวการสร้างความดีแต่เพราะอย่างยิ่งการให้ทานสำหรับชาติไทยของเรานั้นเป็นพื้นฐานแห่งชาวพุทธอยู่แล้วเป็นที่ชมเชยสรรเสริญตลอดมา แต่การรักษาศีลนั้นมีน้อยมากนะศีลข้อที่3เป็นสำคัญมากเป็นอันตรายต่อเรา ถ้าเรารักษาไม่ได้ก็เรียกว่าทำลายมันเองนั่นแหละคือทำลายจิตใจกันทุกแห่งทุกหนใครก็สนใจแต่หญิงแต่ชายด้วยกามราคะตัณหาจึงเอาไฟเผาโลกทั่วเมืองไทยเรา นี่อันนี้เป็นความรุนแรงมากให้พากันระมัดระวังรักษาให้ดี แล้วจากนั้นก็ มีการภาวนาดังที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้ว่าการอบรมใจ ให้มีความสงบเย็นนี่แหละเป็นการตะล่อมกระแสของใจที่มันคิดซ่านไปทั่วโลกดินแดนจนหาตัวไม่เจอ แต่เรื่องความรู้รู้ไปหมดหากจะยึดเอาตัวรู้จริงๆไม่ได้ทีนี้เมื่อเวลาเราภาวนา จิตของเรามีความสงบเย็นสงบเย็นแล้วก็มันกระแสของจิตที่คิดสร้างลงไปในที่ต่างๆนั้นจะตะล่อมตัวเข้ามาสู่จุดแห่งภาวนา คือพุทโธก็ตามธัมโมก็ตามสังโฆก็ตามแล้วจะรวมตัวเข้ามาเมื่อความรู้นี้รวมตัวเข้ามาจุดเด่นแห่งความรู้จะปรากฏขึ้นในตัวของเราเฉพาะอย่างยิ่งในท่ามกลางอกนี้แหละ จิตแท้ๆอยู่ที่นั่นจิตนี้ไม่เคยตาย ไม่เคยตายมาแต่กาลไหนๆและยังจะต้องเกิดต้องตายต่อไปอีกไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์กี่กัปกี่กัลป์นับไม่ได้เช่นเดียวกับที่ผ่านมาแล้ว <coughs> ถ้าไม่มีศีลธรรมคุณงามความดีเข้าสกัดรัดกั้นมาแล้วภพแห่งการเกิดการตายของสัตว์โลกแต่ละรายละรายนี้จะไม่มีสิ้นสุดยุติลงไปได้เลย <coughs> จึงต้องอาศัยธรรมเป็นเครื่องสกัดรัดกั้นเอาไว้คนมีคุณงามความดีจะเป็นการสกัดรัดกั้นภพชาติที่ยืดยาวของตนนั้นให้หดย่นเข้ามาย่นเข้ามา ด้วยอำนาจแห่งการสร้างความดีซึ่งเป็นเครื่องหนุนใจ การมีความดีเครื่องหนุนใจมากน้อยก็เท่ากับการตัด ภพตัดชาติที่ยืดยาวของตนให้หดย่นเข้ามาหดย่นเข้ามา จนกระทั่งถึงเมื่อบารมีแก่กล้าสามารถแล้วตัดภพชาติภายในหัวใจให้ขาดสะบั้นออกไปนั่นแหละคือพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง และพระอรหันต์ทั้งหลายท่านตัดขาดสะบั้นตรงนี้ที่นี่การเกิดแก่เจ็บตายที่ว่าจิตเป็นนักท่องเที่ยวนั้นไม่มีอีกแล้ว แต่คำว่าไม่มีศูนย์แล้วเหรอไม่มีคำว่าศูนย์เป็นธรรมธาตุล้วนๆจิตของพระพุทธเจ้าจิตของพระอรหันต์เป็นธรรมธาตุ คำว่าศูนย์แล้วเป็นธรรมธาตุได้อย่างไรนี่แหละจิตดวงนี้แม้มีกิเลสอยู่ก็ไม่เคยสูญ <coughs> สิ้นกิเลสลงไปแล้วยิ่งเลิศเลอครอบโลกธาตุไม่มีคำว่าสูญเลย <coughs> นี่แหละเวลานี้จิตดวงนี้ขาดที่พึ่ง ขาดที่ยึด <coughs> เราให้กิเลสหลอกจิตไปยึดภายนอกเสียมากต่อมาก ด้านวัตถุถือไปเลยเป็นของสำคัญยิ่งกว่าด้านนามธรรมคือธรรมภายในใจ โลกจึงไม่สนใจกับเรื่องอรรถเรื่องธรรมเรื่องบุญเรื่องศีลเรื่องทานการภาวนา มีแต่ดีดแต่ดิ้นกับด้านวัตถุตายแล้วก็จมไปจมไปหาที่ยึดที่เกาะไม่ได้เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ที่พึ่งของใจ อันเป็นที่พึ่งของกายพอกายแตกลงสลายลงไปสิ่งเหล่านั้นก็เป็นโมฆะสำหรับกายโดยสิ้นเชิงและเป็นโมฆะสำหรับหัวใจของผู้เคยยึดเคยครองว่าเป็นของตัวนั้นโดยสิ้นเชิงเช่นเดียวกัน จึงต้องอาศัยสร้างคุณงามความดีขึ้นเข้าสู่ใจ ให้พระกัดพาภาวนานะวันนี้หลวงตาได้มาสอนพี่น้องทั้งหลายด้วยความเป็นห่วง <coughs> เป็นอย่างมากทีเดียว มองดูพี่น้องชาวไทยเราไขว่คว้าทั่วโลกดินแดน <coughs> หาที่ยึดที่เกาะพุทโธธัมโมสังโฆกันเป็นสาระสำคัญ <coughs> จะเข้าสู่จิตใจนี้แทบไม่มี มีตั้งแต่ดีดแต่ดิ้นไปตามร่างวัตถุทะเยอทะยานตาม <coughs> อำนาจของกิเลสปนุตายแล้วก็จมไปจมไป หาสาระไม่ได้มีอย่างหรือทั้งที่เราวิ่งเต้นขวนขวายหามาตั้งแต่วันเกิด ได้มาเท่าไหร่ไม่พอไม่พอไม่พอแทนที่จะเป็นผลประโยชน์แก่เรามันกลับไม่มีอะไร เป็นที่พึ่งแม้เม็ดหินเม็ดทรายเลยมันก็เรียกว่าถูกกิเลสหลอกขนาดนั้นส่วนที่จะเป็นที่พึ่งจริงๆได้แก่ศีลแก่ธรรมกิเลสไม่สอนให้ทำนะยิ่งมันหักห้ามด้วยซ้ำไป การทำบุญให้ทานเป็นข้าศึกกับกิเลสทั้งนั้นขึ้นชื่อว่าจะสร้างคุณงามความดีแล้วเป็นข้าศึกศัตรูต่อกิเลสกิเลสจึงต้อง สกัดรัดกั้งและกีดขวางไว้ทุกช่องทุกทางเราจะไปให้ทาน อ้าวอยู่ดีๆเงินนี้อยู่กับกระเป๋าของเราอยู่ในมือของเราก็ไม่เกิดความรู้สึกอย่างไรขึ้นมาเพราะว่าเราจะเอาเงินนี้ไปให้ทานกิเลสหวงเข้ามาแล้ว หวงเข้ามาแล้วเห็นไหมล่ะนี่ละตัวข้าศึก แห่งการสร้างความดีของเราเกิดความตนีถี่เหนียวเหนียวเหนียวแน่นไปโดยลำดับ นะ สุดท้ายถ้าก็เลยทานไม่ได้ก็มีทานไม่ได้มีเยอะเพราะอำนาจของกิเลสบีบบังคับไว้ไม่ให้ทานเอา เราฝืนมันไป เพื่อนฝูงมาเรี่ยรายเงินทองเข้าของจะทำบุญให้ทาน เราก็ทั้งเกรงอกเกรงใจเพื่อนฝูงแม้ตนีที่เหนียวบ้างก็เอา เพื่อรักษาหน้าสาตาเพื่อความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกันถวายไปอย่างนั้นก็มีอันนี้ก็ได้บุญแต่ไม่เต็มสัดเต็มส่วนเหมือนด้วยให้ด้วยความเต็มใจ เพราะงั้นเวลากิเลส มันหวงมันไม่อยากทำเอาทำลงไป กิเลสไม่ได้พาคนไปสวรรค์นิพพานมีแต่พาลงนรกทานต่างหากบุญกุศลที่เรา ทำบุญให้ทานนี้ต่างหากพาไปสวรรค์นิพพานเอาทาน นั่นมันไม่ให้เราจะให้นี่เรียกว่ารบกันกับกิเลส ความตนีเป็นข้าศึกของการให้ทานเอารบความตนีเอาให้ทานให้ได้ไม่มากก็ให้ได้น้อยอย่างรักษาศีลก็เหมือนกัน ไม่ได้เต็มทั้ง5ข้อสำหรับประชาชนก็ตามไม่ได้ข้อใดข้อหนึ่งซึ่งเป็นของสำคัญมากที่สุดก็คือกาเมสุมิจฉาจาร แล้วปาณาติบาตนี่สำคัญมากนะถ้าพูดถึงเรื่องความสำคัญในศีล5ข้อนั้นไม่มีย่อหย่อนต่างกันเลยแต่สิ่งที่มันคลาเคล้าประสับประสานกันอยู่ตลอดเวลานี่คือกาเมสุมิจฉาจาร มันประสานกันตลอดเวลาอันนี้จึงต้องรักษาตัวนี้ให้เข้มงวดกวดขัน สามีภรรยาจะอยู่ด้วยการร่มเย็นเป็นสุขนี่แล้วการภาวนานี่สำคัญมากที่สุดนะ พยายามอบรมใจคือเวลาจะหลับจะนอนเอาตั้งข้อบังคับใส่ตัวเอง ตั้งแต่ตื่นนอนมาเนี่ยนานเท่าไหร่ถึงเวลาหลับ12ชั่วโมงแล้วร่วมเป็น วันคืนหนึ่งเรียกว่า1วันอย่างนี้นะมัน24ชั่วโมง เอาวันนี้ เราจะนอนวันนี้ล่ะ เราตั้งเข้ารอบ24ชั่วโมงเราปล่อยใจของเราไปกี่ชั่วโมงนี่เราจะขอสงวนเวลานาทีนั้นมาบำเพ็ญคุณงามความดีสำหรับเราเอานั่งภาวนา วันนี้นั่งภาวนาไม่เอามากแหละเบื้องต้นเอาเพียงเล็กน้อยก่อนนะนี่เรียกว่ารบกันกับกิเลสกิเลสมันไม่ยอมมีเปิดช่องเปิดทางให้เราเลยมันจะเอาหมด24ชั่วโมงมันจะเอาหมดเราแบ่งเอาไม่เอามากนะ24ชั่วโมงเราขอเพียง10นาที นั่งภาวนาใน10นาทีในขณะที่นั่งภาวนานั้นให้นั่งดังที่บอกนี่แล้วจะนั่งพับเพียบขัดสมาธิท่าใดก็ได้แต่สำคัญที่ ให้มีสติกำกับคำบริกรรมของเราเช่นผู้บริกรรมพุทโธพุทโธให้มีสติจ่อรู้อยู่กับคำบริกรรมพุทโธ ไม่ต้องไปคาดนรกสวรรค์นิพพานที่ไหนแหละเวลานั้นขอให้แต่ว่าคำบริกรรมกับสติอย่าให้เผลอจากกันให้นึกภาวนานะเอา10นาทีวันนี้ไม่เอามาก มันจะตายให้ตายสักหน่อยเถอะนะว่างั้นสินี่จึงเรียกว่านักรบ รบกับความขี้เกียจขี้คร้านอันเป็นเรื่องของกิเลสล้วนๆด้วยความภาคเพียรของเรามีการภาวนาเป็นสำคัญ <coughs> เอา10นาทีวันนี้เอาให้ได้10นาที นั่นน่ะในช่วง10นาทีเนี่ย อาจจะเกิดความแปลกประหลาดขึ้นมาในเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้แม้เวลาไม่มากก็ตามเมื่อเราทำอยู่โดยสม่ำเสมอ เวลาจะค่อยยื่นออกไปเองเมื่อเห็นผลแล้วเวลาไม่ต้องบอกนะ นั่ง <coughs> กี่นาทีก็ไม่สนใจเพราะนั่งเพื่อจิตสงบเมื่อจิตสงบแล้วเวลานาทีหายหน้าไปเอง มีตั้งแต่ความขยันหมั่นเพียรความอิ่มเอิบภายในจิตใจนี่ละอันสำคัญที่สุดขอให้พี่น้องหลายบังคับตนเองนะถ้าไม่บังคับไม่ได้นะมนุษย์เรา เราอยากเป็นคนดีต้องบังคับตัวเองฝ่าฝืนตัวเองเพื่อความดี กำจัดความชั่วออกไปถึงจะหนักจะเบาเอาฟัดมันลงไปมันไม่เคยให้ประโยชน์อะไรแก่เราเราจะสร้างคุณงามความดีทำไมจะสร้างไม่ได้ เราต้องบังคับกันนี่เราเวลาภาวนานี่บางราย เพียง10นาทีหรือไม่ถึง10นาทีนะจิตจะสงบเย็นลงไป บางทีก็ลงอย่างรวดเร็วก็มีขณะที่จิตสงบ นั่นแหละเป็นสงบสนะที่เราจะรู้สึกจิตของเราว่าเป็นของแปลกประหลาดและอัศจรรย์ในร่างกายของเราทุกสัตว์ทุกส่วนนี้ตั้งแต่วันเกิดมาเราถือร่างกายนี้ว่าเป็นเราทั้งหมดแต่วันนี้ใจเป็นของอัศจรรย์ขึ้นมาแล้วจากร่างกายนี้ร่างกายไม่ใช่ใจมันจะรู้ทันที นี่แหละให้พากันพยายามทำ สมชื่อสมนามว่าเราเป็นลูกชาวพุทธนะอันนี้ชาวพุทธมีแต่ชื่อแต่นามเฉยๆไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยขอให้สร้าง เนื้อสร้างหนังขึ้นมาจากชาวพุทธด้วยการภาวนาวันหนึ่งวันหนึ่ง ให้บังคับตัวเองนะแล้วใจของเรานี่เมื่อได้ภาวนาอยู่เรื่อยๆแล้วจิตจะค่อยเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเรื่อยๆจากนั้นก็เกิดความเชื่อความเลื่อมใสในการทำของตนในผลคือความสงบของใจจากภาวนานั้นขึ้นโดยลำดับ จนเป็นความดึงดูดหรือเป็นความดูดดื่มภายในจิตใจทีนี้ไม่ต้องบังคับก็ได้ไอ้10 นาทีมันน้อยไป ฟาดเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงได้ทั้งนั้น เพราะใจไม่กังวลไม่วุ่นวายใจต่างหากเป็นผู้สร้างขวากสร้างหนามเวลาเพียง10 นาทีก็เท่ากับเหมือนว่าตกนรกตั้งกับตั้งกันคือกิเลสหลอกทีนี้พอใจมีธรรมเป็นเครื่องดึงดูดแล้วเป็นเครื่องดื่มแล้วนะเวลาไม่สำคัญยิ่งกว่าความเสวยสุขในธรรมของตนจากการภาวนา เวลาเลยหายหน้าไปหมดนี่ละเวลาเรารบไปรบไปมันเห็นกันอย่างนี้ นี่คือขอฝากธรรมะนี้ให้พี่น้องทั้งหลายได้ นำไปปฏิบัติสมชื่อสมนามว่าเราเป็นชาวพุทธหลวงตามาแสดงธรรมให้พี่น้องทั้งหลายแสดงด้วยความเมตตาล้วนๆนะ เราไม่ได้หวังอะไรสำหรับโลกอันนี้นี่ละผลแห่งการภาวนาขอให้พี่น้องทั้งหลายทราบและมาประกาศตนให้พี่น้องทั้งหลายทราบเหนือสมมุติใครจะมาตำหนิติเตียนว่าหลวงตาบัวพูดโอ้พูดอวดพูดอวดดีอวดดีอันนี้มันเป็นถังขยะ เราไม่สนใจธรรมที่เลิศเลอซึ่งปฏิบัติมาได้รู้ได้เห็นมันเหนือนี่เป็น เหนือนี่ถึงขนาดไหน เหตุใดเราจึงจะมาขยะแขยงมากล้ามากลัวกับถังขยะคือความติฉินนินทาความสรรเสริญชมเชยคนเพียงเท่านั้นไม่เกิดประโยชน์ เอาธรรมออกมาสอนโลกอะไรจะเกิดประโยชน์แก่โลกนำธรรมนั้นออกมาสอนโลกนี่สอนโลกแบบนั้นนะเราไม่ได้สอนแบบลูบๆคลำๆกำดำกำขาวเราสอนออกมาด้วยความรู้แจ้งเห็นจริงในหัวใจของเราจริงๆจากการปฏิบัติของเราเต็มเม็ดเต็มหน่วยสละเป็นสละตายมา เป็นเวลา9 ปี ที่เราเอาเป็นเอาตายเข้าสู่ฟาดกับกิเลสนี้เรียกว่าหนักมากที่สุด ฟาดกันถึง9 ปีเหมือนกับตกนรกทั้งเป็น นั่นแหละผลก็เกิดขึ้นเป็นลำดับลำดาจิตที่ว่าวุ่นขุ่นมัวก็กลายเป็นจิตสงบขึ้นมาจากสงบขึ้นมาแล้ว ก็มีความแปลกประหลาดอัศจรรย์ดูดดื่มในใจของเจ้าของจนกระทั่งเป็นเรื่องของปัญญาสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นไปฟาดกิเลสขาดสะบั้นลงไปจากหัวใจโดยสิ้นเชิงแล้วมองดูมันจ้าหมดเลยแล้วจะไม่ให้มันเห็นยังไงเห็นกิเลส กิเลสของเจ้าของมันก็เคยเห็นมันมาแล้วฟัดกันมาแล้วจนมันขาดสะบั้นลงไปไม่มีเหลือแล้วกิเลสของสัตว์โลกมันจะไปหลบไปซ่อนอยู่ที่ไหนจะไม่สายตาของธรรมมองเห็นล่ะ มันก็ต้องมองเห็นโดยตรงนั่นเองนี่แหละอำนาจแห่งการปฏิบัติธรรมเมื่อมีหลักใจแล้วเป็นที่พึ่งนะอยู่ไหนสบายหมดนะถ้าใจสบายเสียอย่างเดียวอดอิ่มบ้างไม่เป็นไรไม่สำคัญถ้าใจไม่มีที่พึ่งเป็นมหาเศรษฐีก็ทุกข์ร้อนตลอดเวลานะมันสำคัญอยู่ที่ใจขอให้มีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจมีใจเป็นที่ยึดที่เกาะเถอะอยู่ไหนสบายสบายหมดอยู่ง่ายกินง่ายนอนง่ายไปง่ายมาง่าย ใช้อะไรง่ายนิดเดียวไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อทะเยอทะยานดังกิเลสมันพาทำพาเป็นนะ ให้จำเอาไว้อย่างนี้นะนี่แหละ <coughs> ได้เทศสอนพี่น้องทั้งหลายนี่เทศถอดออกมาจากหัวใจจริงๆเราไม่มีคำว่าสะทกสะท้านว่าใครจะมาตำหนิติเตียนอะไรก็ตามนี่เพียงถังขยะเท่านั้น ไม่เห็นมีแปลกประหลาดอะไรมันมีเต็มโลกอยู่แล้วธรรมเป็นธรรมธรรมกับถังขยะมันต่างกันเราจะมากล้ามากลัวมาขยะแขยงอะไรภาษาถังขยะธรรมเหนือนั้นอยู่แล้ว ตื่นอะไรกับถังขยะเพียงเท่านั้นเราก็นำธรรมนี้ออกมาสอนโลกให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ตั้งใจเป็นอรรถเป็นธรรมอันผู้ที่จะตั้งตัวเป็นถังขยะก็ปล่อยไปตามเรื่องของมันสอนไม่ได้ก็ไม่สอนเหมือนอย่างคนไข้วิ่งเข้าไปหาหมอ <coughs> วิ่งเข้าไปคนไข้ที่ควรแก่หมอควรแก่หยุดแก่ยาที่พอจะหายได้จาก โรคภัย ทั้งหลายก็หายได้จากหมอแต่ประเภทใดที่เข้าไปโดดเข้าไปห้อง ICU หมอเอกที่ไหนมาก็ไม่มีความหมายยาไม่มีความหมายเพราะคนมันหมดความหมายแล้วอันนี้คนที่ประเภทถังขยะมันไม่มีอะไรจะรับบาปรับบุญเชื่อถือบาปบุญนรกสวรรค์แล้วก็เป็นประเภทถังขยะตายทิ้งเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อะไรก็ปล่อยเสียคนประเภทนั้นไม่สอน สอนไปหาอะไรผู้ดีมีอยู่มากในโลกอันนี้ไม่ใช่มีแต่ถังขยะอย่างเดียวสอนเพื่อผู้ดีให้ดีขึ้นไปไอ้ถังขยะเหมือนคนตายแล้วหรือคนอยู่เข้าห้อง ICU อย่างนั้นก็ปล่อยตามเรื่องของมันไป <coughs> เท่านั้นเองจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตัวเองนะขอให้จิตมีที่พึ่งนะเวลานี้ไม่มีว่างั้นเลยนะเราอยากจะพูดเราไม่มีมีน้อยมากที่สุดเลยนะแต่เรื่องภายนอกไอ้เรื่องของกิเลสฟุ้งเฟ้อเหิมเป็นบ้าก็ด้านวัตถุนะแหม ล้นโลกล้นสงสารนี่นะแต่ส่วนที่จะตะเกียกตะกายอุตสาห์พยายามหาธรรมมันเป็นที่พึ่งของใจมาครองใจด้วยธรรมบทใดบทหนึ่งโดยการภาวนาไม่ค่อยมีและไม่มีนะนี่ที่วิตกวิจารมากนี่คือที่พึ่งของใจโดยแท้ได้แก่ธรรมได้แก่บุญแก่กุศลนะวัตถุภายนอกเป็นที่พึ่งของกายเพียงเท่านั้นนะ วัตถุเอาส่วนธรรมภายในบุญกุศลนี่คือธรรมนี่เป็นที่พึ่งของใจฝากเป็นฝากได้ได้ตลอดไป